สวัสดีครับ อ่า ยินดีต้อนรับเข้า อี พี ที่ อ่า ที่สาม อ่า ก็มาอัปเดต อ่า ในเรื่องของ อ่า ของไส้ไก่ อ่า ที่เราได้ ได้ปูผ้าไปนะครับเนาะ ใน อี พี นี้ก็เลยมาอัปเดต แล้วก็ลองเอาน้ำสูบใส่ไว้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ อ่า เป็นน้ำบ่อครับ ในของไส้ไก่ ก็เลยมาอัปเดต อ่า ในเรื่องของการปูผ้า อ่า ใส่บ่อ อ่า ของไส้ไก่ แต่ก็คงจะเป็นของไส้ไก่ตีใหญ่เหมือนกัน แต่เผื่อจะเก็บไว้เป็น อ่า เก็บไว้เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ลง อ่า ผักไปส่วนหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ลองเติมน้ำไปก็ดูแล้วก็ภาคภูมิใจ ก็มีความสุขแหมเล็กน้อยที่ได้เติมน้ำไป อ่า ก็เป็นน้ำบ่อครับ ก็ตอนนี้ ก็ได้เก็บข้าว อ่า เก็บผ้าปลายผ้านะครับ เก็บปลายผ้าไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ก็ อ่า ก็ ดูแล้วก็ภูมิใจ อ่า มีความสุขในของ อ่า โคกหนองนาอีก อีก อีกขั้นหนึ่งที่เราทำ อ่า บ่อพักน้ำเอาใจใน ในตอนหน้าแล้งครับ ตอนนี้ก็โคกหนองนา อ่า บ้านสวนแสนศรีก็ อ่า เริ่มมาเข้าอีกขั้นหนึ่งนะครับเนาะ เข้าในขั้นที่ อ่า ที่ในเรื่องของการเก็บ อ่า เก็บกักน้ำ ผ้านี่ก็เป็นพลาสติกที่หนา สามมิลที่ อ่า ทางสวนได้สั่งมาจากบริษัทแห่งหนึ่งนะครับเนาะ ก็ได้เอามาปู อ่า ตอนนี้ก็ อ่า พนักงานก็คนชาวสวนก็เริ่ม อ่า เก็บปลายผ้าปูไปนะครับ แล้วเราก็เติมน้ำ อ่า สระนี่ก็สระที่หัน ที่หันนี่ก็เป็นสูงประมาณสองเมตรกว่าๆ อ่า สองเมตรกว่าๆ แล้วก็ได้เติมน้ำ อ่า ของน้ำในคลองไปเพื่อจะได้เลี้ยงปลาภายภาคหน้านะครับ แล้วก็เก็บโค เก็บ อ่า เก็บข้าว เก็บปลายผ้านะครับเนาะ แล้วก็ อ่า ผลไม้ที่เราก็เริ่ม เริ่มจะลงเพื่อจะได้ต้อนรับเอาในตอนหน้าฝนนะครับ แล้วก็มีกิมซุง อ่า ที่ปลูกได้ อ่า ไปยังบ่ถึง ยังบ่ถึงปีนะครับเนาะ บ่ถึงปีก็คงประมาณหกหรือว่าเจ็ดเดือน แล้วก็ได้ทำ อ่า สาร อ่า สาร อ่า สารจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเนาะ ก็เก็บไว้เพื่อใช้ ในใส่สวนไปภาคหน้า แล้วก็มีต้นหลายๆอย่าง อ่า มีกิมซุง มี อ่า ละมุดนะครับ ที่เราได้ลอง ลองมาปลูกในสวนของเรานะครับเนาะ ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่ปลูกในสวนในโคกหนองนาในจังหวัดแพร่ อันนี้เป็นโคกหนองนาในจังหวัดแพร่นะครับ อยู่บ้านร่องเข็ม อำเภอร่องกวาง จังหวัดแพร่นะครับเนาะ แล้วก็ เลยทางชาวสวน อ่า มีความแตกต่างในเรื่องของด้านข้างเขาก็ปลูก อ่า พืชผักสวนครัวที่ใช้ตามปกตินะครับเนาะ ปลูกยา อ่า เป็นปลูกยา พอหมดหน้ายาก็จะเป็นปลูก อ่าเป็นข้าวโพดนะครับหมดข้าวโพดก็อย่าเข้าหน้าฤดูฝนก็ปลูกข้าวเหมือนเดิมนะครับเนาะตอนนี้ก็ได้เติมน้ำไปอ่าหนึ่งของอ่าตีหนึ่งของไปแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังบ่ได้เต็มแต่เตี่ยเราก็ใช้เวลาใช้เวลาสักหน่อยในเรื่องของการเติมน้ำเพื่อใช้ในการฤดูกาลหน้าแหมน้อยใช้ฤดูฝนอ่าในเรื่องของการธรรมชาติ น้ำธรรมชาติเพื่อมาเติมสระของเรานะครับก็มาอัปเดตอ่าตีของใจผ้าผืนนี้ก็สระนี่ก็ยาวเกือบประมาณเกือบสี่สิบเมตรได้เหมือนกันนะเกือบสี่สิบเมตรนะก็จะมีทั้งอ่าต้นส้มโอนะส้มโอของพันธุ์เวียดนามอ่าอ่าเปลือกสีสีส้มนะครับเนาะก็เริ่มเริ่มลงไปทีละนิดทีละน้อยอ่าก็ท่านใดที่มีข้อคำแนะนำสามารถที่อ่ามาให้คำแนะนำอ่าของโคกอ่าบ้านสวนบ้านแสบ้านสวนแสนศรีตัวอ่าที่ในจังหวัดแพร่นะครับเนาะก็เริ่มจะลงลองทำดูนะครับเนาะอ่าก็อยากได้คำแนะนำอยู่นะครับตอนนี้ก็ ทุกสระทั้งหมดมีอยู่สี่สระด้วยกันนะครับเนาะเพื่อจะเก็บน้ำกักเก็บน้ำไว้ตอนหน้าฝนตัวอ่าอ่าสระนี้ยังบ่ได้ใส่ยังบ่ได้ใส่น้ำเยอะเตี่ยนะครับเนาะก็มีความยาวก็ พอๆกันนะครับ แล้วก็ไปแหมอ่าแหมฟังก็คือที่เฮาหันนี่ก็ น้ำเริ่มอ่าเริ่มเยอะเพราะเราเติมเติมน้ำมานะครับเนาะเพื่อจะไว้ใจเลี้ยง เลี้ยงป่าในเลี้ยงป่าในภาคหน้านะครับเนาะอ่าใจเลี้ยงป่าตัวแล้วก็ใจเก็บน้ำตัวแล้วก็ใจสู่เพื่อในตอนหน้าแล้งนะที่เราบ่มีน้ำนะก็ดูแล้ว ก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆที่เรายังมีน้ำใจในในฤดูแล้งนะครับเนาะที่ผลไม้หลากไม้ที่เราเริ่มลงอ่าผลไม้ของกินที่เรากินนะฮะก็เริ่มลงไปทีเล็กน้อยๆก็ท่านใดที่มีคำแนะนำนะครับตั้งคือตั้งชาวสวนของ ของโคกหนองนาบ้านสวนแสนศรีนะครับเนาะตอนนี้เวลาก็ เกือบจะหกโมงแล้วนะครับเนาะช่วงฤดูร้อนร้อนนี่ก็ ตะวันก็จะตกจ้าน้อยแต่ก็ซะนี่ก็ปูผ้าไปนะครับเนาะเอาก็อย่าลองดูความแตกต่างแต่ซะนี่ยังไม่ได้เก็บเก็บปลายผ้าเพราะกำลังพึ่ง พึ่งอ่าพึ่งคุ้มไปนะพึ่งคุ้มถึงคุ้มซะไปเพื่อจะได้เก็บเก็บไว้ก่อนเพราะว่าอนาคตข้างหน้านี่จะจุดจะขุดบ่อบาดาลขุดบ่อบาดาลเพื่อจะได้มาเติมสระนะครับได้มาเติมสระ แล้วก็อ่าอีกอีกอันนี้ก็เป็นอีกอีกบ่อหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวลองไปดูอ่าบ่อที่สามนะครับเนาะทั้งหมดอ่ามีอ่าจำนวน สวนก็ประมาณสามไร่นะสามไร่เกือบสี่ไร่นะครับเพราะก็เป็นอีกอีกสี่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นบ้านนะครับ ในบริเวณบ้านก็จะมีอ่าของกินเหมือนกันปลูกเหมือนกันนะครับเลี้ยงไก่ อ่าไก่บ้านเหมือนกันอ่าก็จะบ่ค่อยมีไก่พันธุ์ไข่ตัวใดเพราะว่าอาศัยในชนบทในชุมชนนะครับในชุมชนอันนี้ก็เป็น <laughs> เป็นบ่ออีกหนึ่งแต่ก็โดนล้มนะครับโดนล้มเมื่อแต่เจ้านะครับเนาะอ่าช่วงนี้การปลูกบ่อเนี่ยก็เหมือนกับเทคนิคใน YouTube ที่เป็นบอกมานะครับก็ อ่าถ้าฮื้อดีถ้าจะปูบ่อท่านใดที่จะปูบ่ออ่าดูแล้วพอทำแล้วนะครับตอนที่เย็นๆเจี๊ยบบ่ควรจะปูบ่อเพราะจะเหนื่อยเมื่อยแรงนะครับเนาะควรจะปูตอนที่อ่าร้อนๆนะครับแต่ว่าก็ต้องใส่ถุงมือตัวเพราะว่า มันรู้สึกว่าผ้ามันจะโดนแดดแล้วสีดำผ้าโดนแดดก็จะร้อน ร้อนร้อนมือตัวนะครับแล้วก็ดึง แต่ดึงง่ายนะครับถ้าพอผ้าผ้าผ้าดำเนี่ยโดนแดดก็จะรู้สึกว่าดึงง่าย อ่าดึงง่ายมันจะอ่อนดีนะครับแต่พอเย็นปั๊บอ่าอากาศเริ่มเย็นผ้าก็เริ่มเริ่มแข็งเราก็ดึงยากนะครับเปลืองแรงดังนั้นก็คำแนะนำจากที่ชาวสวนทั้งบ้านสวนแสนบ้านสวนแสนศรีแนะนำ ก็ฮือปูตอนตีอากาศร้อนๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสระอีกสระหนึ่งที่เขาจะเก็บเบื่อเก็บน้ำไว้นะครับ ที่เขาจะเก็บน้ำไว้ตอนหน้าหน้าแล้งนะแล้วก็ อ่าใจบาดาลเพื่อเติมบาดาลเข้าไปนะตอนนี้ก็เพิ่งทำเป็นวันแรก ที่เขาคุม คุมสระนะครับเนาะเอาผ้าคลุมสระ อ่าตอนนี้ก็เริ่ม อ่าดูความแตกต่างมาอัปเดตนะครับเนาะมาอัปเดตของบ้านอ่าโคกโคกหนองนาบ้านสวน อ่าบ้านสวนแสนศรีนะครับบ้านสวนแสนศรีที่อำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่นะครับ ก็คนท่านใดที่มีคำแนะนำรู้ว่าจะเอาต้นหนังมาปลูกเขาจะปลูกจะใดหรือว่าจะใส่จะใดนะครับเพราะว่าในทั้งสวนนี่ก็พยายามเน้นเป็นอ่า อินทรีย์ให้หนักที่สุดปุ๋ยก็พยายามจะเน้นเป็นอินทรีย์ให้หนักที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็อ่าก็พอได้ ได้ก้าวไปด้วยกันอ่ากับอ่า ในครอบครัวนะครับเป็นทำเป็นกิจกรรมในครอบครัวอ่าที่เราทำขึ้นมาเพื่อความยั่งยืนนะครับเพื่อจะลองตามรอยของอ่าของในหลวงนะครับเนาะของปอ ตาตามรอยของปอนะครับ ผมก็เป็น มือสมัครเล่นใน YouTube ก็ลอง ลอง ลองอ่าลองอัดวิดีโอนะครับอัดวิดีโอเพื่อให้ได้ อ่าให้ชาวสังคมชุมชนที่ชอบทำโคกหนองนาครับจะได้มีหันอ่าหันการทำของโคกหนองนาของผมแล้วก็อยากได้คำแนะนำตัวนะครับเนาะได้คำแนะนำตัว บางท่านที่เขาบ่ฮู้บ่มีนะครับส่วนใหญ่แล้วนะใน อ่าใน ในบ้านร่องเข็มนะครับเนาะร่องเข็มอำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเปิ่นจะทำงานอ่าทำเป็นชาวสวนตามปกตินะครับปลูกปลูกพืชไร่ตามฤดูกาลนะครับก็จะบ่ค่อยมีโคกหนองนาก็เลยบ่ค่อยมีคำแนะนำต่อใดผมก็บ่บ่ค่อยต่อใดบ่ฮู้หยังนักหนาก็ส่วนมากเราก็จะเปิด YouTube นะครับเปิด YouTube ศึกษาแม้แต่กระทั่งการปูเอาผ้ามาปูเอาหาหาแหล่งซื้อผ้าปูซะอย่างเงี้ยก็หาจากอ่า Facebook นะครับแล้วก็หาจาก YouTube ที่เป็นมีคำแนะนำที่ว่าหลายๆตีนะครับแล้วก็มีความแตกต่างกันไป อ่าแต่ผมก็อ่าก็ลงทุนไป ไปพอ อ่าพอสมควรเหมือนกันนะครับเนาะเพื่อความยั่งยืนเพื่อต้องการจะเก็บน้ำนะครับเพื่อต้องการเก็บน้ำในหน้าแล้งเพราะคนรอบข้างแต่หมู่เดี๋ยวนี้คนรอบข้างเนี่ยในพอมาถึงในฤดูนี้เข้าฤดูแล้งนี่ก็เริ่มรู้สึกว่าอ่าน้ำเริ่มในคลองเริ่มแห้งนะครับแต่ผมก็ยังดีว่ามันมีบ่อนะครับเนาะบ่อที่บ่อเก่าบ่อแก่อ่าที่เรายังมีน้ำให้สูบใจได้อยู่นะครับเนาะอ่าก็ยังเหมือนอย่างกับสระเนี่ยครับก็ได้สูบเข้ามาใส่ก็สูบจากบ่อนะครับก็บุลองลองสูบไปเหมือนตอนกลางวันนะครับเนาะของวันนี้นะครับอ่าวันนี้ตรงกับวันที่ อ่าวันที่สาวนะครับวันที่สาวก็ดูแล้ว ก็ได้พอยังบ่เต็มบ่เต็มที่นะครับเนาะก็คงจะสูบแหมอ่าแหมสักวันหนึ่งนะครับแหมสักวันก็ดูแล้ว อ่าก็ได้น้ำพอสมควรน้ำก็ใสดีนะครับเป็นน้ำบ่อ น้ำบ่อนะครับอ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปอ่า อีกคลิปหนึ่งนะครับที่มาอู้ในเรื่องของการทำอ่าคุ้มบ่อนะครับปกบ่อโดยใจผ้ายางนะครับเพื่อจะได้เก็บน้ำไว้ในตอนหน้าแล้งแล้วก็เอาไว้เลี้ยงป่าตัวนะเอาไว้เลี้ยงป่าตัวดังนั้นก็ให้ทุกคนตีอาจจะบ่หันหน้าผมนะครับเพราะว่า อาจจะจะถ่ายหันเฉพาะ บ้าน ในโคกนะครับโคกแล้วก็นานาสวนตัวดังนั้นคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ให้ได้ฮู้ทัน ในเรื่องของโคกหนองนาในจังหวัดแพร่เกิดขึ้นคนใดอยากมีคำแนะนำก็สามารถส่งความคิดเห็น ลงใต้คลิปได้นะครับวันนี้ผมขอฝากเอาคลิปโคกหนองนา บ้านสวนแสนศรีในตำบลร่องเข็มอำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่ไว้เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ